สนับสนุนโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
มาถึงช่วงเวลาของสีสันนะครับ วันนี้คุณนีน่ามากับชีวิตสัตว์โลก
แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะติดตามจากคุณนีน่าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านแต่วันนี้สัตว์โลกนี่ถือว่าเป็นงานวิจัยนะคะไม่ได้มีอะไรที่เป็นสัตว์โลกน่ารักอย่างเดียวนะ
โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะวันนี้ค่ะอย่างที่คุณอภิรักษ์กล่าวนะคะก็เราจะมาพูดคุยถึงสัตว์โลกน่ารักกันค่ะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงสัตว์โลกน่ารักที่มีชื่อว่าสุนัขนั่นเองค่ะ เคยสังเกตไหมคะท่านผู้ชมคะเวลาสุนัขมองตาเรานั้นเนี่ยมันจะบ่งบอกแววตาที่ มีความหมายที่ว่าเขากำลังอ้อนเราอยู่แต่ว่าเราก็สงสัยว่าเขาอ้อนจริงหรือว่าเขาอยากที่จะทานอาหารจากเรากันแน่แต่ว่ามีผลวิจัยรองรับสิ่งนี้มาแล้วค่ะไปชมกันค่ะ สำหรับงานวิจัยนี้นะคะก็รองรับออกมาแล้วค่ะว่าน้องหมาแสดงความรักออกทางนันตาของมันซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาความสัมพันธ์กับเจ้าของด้วยค่ะโดยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอาซาบุในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะเขาพบว่านะคะเวลาที่เจ้าของจ้องมองไปที่ดวงตาของสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงไว้จะทำให้เกิดฮอร์โมนที่มีชื่อว่าออกซิโทซินเพิ่มสูงขึ้นและกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกรักและผูกพันระหว่างสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งฮอร์โมนนี้ก็มีอีกชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนแห่งความรักด้วยนะ
อืมค่ะ
ฮอร์โมนนี้นะคะเป็นฮอร์โมนสร้างความรู้สึกผูกพันระหว่างคนกับสัตว์หรือว่าแม่กับลูกนั่นเองด้วยนะคะ จากการศึกษาค่ะพบว่าทั้งสุนัขและมนุษย์หลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินออกมาระหว่างที่ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันไม่ว่าจะเล่นกันลูบหัวซึ่งผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าสายสัมพันธ์ระหว่างสุนัขกับเจ้าของอาจเกิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์เริ่มนำสุนัขมาเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะและการศึกษาชิ้นนี้ก็ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Science โดยนักวิจัยทำการทดลอง 2 วิธีก็คือ 1 เป็นการเก็บตัวอย่างปัสสาวะจากทั้งสุนัขและเจ้าของก่อนและหลังการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นเวลา 30 นาทีและผลก็ปรากฏว่าสุนัขและเจ้าของที่สบตากันบ่อยที่สุดมีระดับฮอร์โมนออกซิโทซินในปัสสาวะสูงสุดค่ะ
อืม
ส่วนการทดลองอันที่2นะคะก็เป็นการพ่นฮอร์โมนออกซิโตซินใส่จมูกสุนัข
ค่ะ
และพบว่าสุนัขเพศเมียนั้นจะจ้องมองเจ้าของพวกมันเป็นเวลานานขึ้นตาเยิ้มขึ้นและการจ้องมองยังทำให้เจ้าของสุนัขมีระดับฮอร์โมนนี้สูงขึ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะก็ช่วยเน้นให้เห็นถึงผลดีของการสบตากับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง
อืม
แต่จริงๆมนุษย์เราสบตาก็ได้นะ <laughs> เป็นการเพิ่มความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
มาสบตากันแล้ว
<laughs>
ค่ะมาต่อที่ข่าวที่2เลยนะคะข่าวที่2นี้นี่น่าจะเล่าเรื่องถึงการจัดงานปาร์ตี้ค่ะแต่ท่านผู้ชมคะเวลาจัดงานปาร์ตี้นั้นนะคะเวลามีคนมาก็ถือว่างานสนุกแต่เวลาจัดไปแล้วเชิญคนไปแต่ไม่มีคนมาถือว่างานกร่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณแม่ท่านนี้มีการแก้ปัญหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ นี่นะคะเรื่องราวเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นกับสาวน้อยคนหนึ่งนะคะมีนามว่าแมคเคนซี่มอเรเตอร์จากรัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เธอมีอายุครบ 10 ปีในวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งเธอก็ได้เชิญเพื่อนๆนะคะที่อยู่ในชั้นเรียนมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดที่จัดขึ้นที่บ้านแต่ว่า ไม่มีใครตอบรับคำเชิญของเธอเลยสักคนเพราะว่า แมคเคนซี่นั้น เป็นโรคผิดปกติทางพันธุกรรมที่หายากชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโซโตซินโดรมทำให้ร่างกายของเธอเติบโตเร็วกว่าคนอื่นๆในวัยเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันทำให้สมองเธอมีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกันเช่นเดียวกันก็ทำให้เข้ากับเพื่อนๆไม่ได้นั่นเองนะคะส่วนเจนนี่เนี่ยซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยเห็นลูกอย่างนี้แล้วก็รู้สึกเศร้าใจก็ไม่อยากให้ลูกสาวเศร้านะคะก็ประกาศผ่านทาง
อืมค่ะ
Facebook ก่อนวันงาน1วันเชิญชวนครอบครัวที่มีลูกวัยไล่เลี่ยกับแมคเคนซี่ในละแวกใกล้เคียงให้มาร่วมงานวันเกิดนั่นเองค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเธอต้องการให้ลูกสาวของเธอมีเพื่อนเล่นกับเขานะคะซึ่งตอนแรกที่ประกาศออกไปก็คิดว่ามากันแค่ไม่กี่คน10 กว่าคนอะไรอย่างนี้เองนะแต่ว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงโพสต์ของเจนนี่เนี่ยก็ได้กระจายแล้วก็ดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยจนมีผู้ตอบรับมางานวันเกิดของแมคเคนซี่กว่า700คน
อืม ว้าว
จากจัดเลี้ยงปาร์ตี้หลังบ้านต้องย้ายไปสวนสาธารณะ <laughs> ไม่สามารถนะคะในบ้านหลังนึงเนี่ย700คนเลยนะคะซึ่งผู้คนเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่า น่ารักมากๆเลยเพราะว่านอกเหนือจากเขามาร่วมงานปาร์ตี้แล้วเนี่ยเขาก็นำอาหารขนมของกินมาด้วยเนี่ยดูสิแบบเต็มไปหมดเลยถือว่าเป็นงานเลี้ยง
ดูแล้วเหมือนเป็นงานเทศกาล
<laughs> เป็นงานเลี้ยงงานวันเกิดนะคะซึ่ง งานนี้นะคะแมคเคนซี่เนี่ยนอกเหนือจากได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆแล้วนะคะ แม้แต่นายกเทศมนตรีของเมืองก็มานะ
<laughs> ว้าว
แล้วประกาศด้วยว่าให้วันที่
อืม
18 เมษายนเป็นวัน Mackenzie Day Mackenzie Moretter นะ ซึ่งก็ได้สร้างความประทับใจให้กับหนูน้อยแมคเคนซี่แล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะเนาะเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วก็สอนให้รู้ว่า จริงๆเราก็ยังมีเพื่อนมนุษย์ที่แคร์เราอยู่เนาะอย่าคิดมาก <laughs> หลังฟ้าเอ้ยหลังฝน
อืม
ฟ้าหลังฝน
ฟ้า
อ่ะ
อ่ะ <laughs> จะพูดอะไรคะ
หลังฝน ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ค่ะ World Corner ของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ารักมากๆนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ครับ ครับ
Focus Talk ค่ะ
ปารีส เมืองหลวงของฝรั่งเศส เมืองที่ติดอันดับน่าท่องเที่ยวของโลก เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญและบรรยากาศที่สวยงาม ก้าวแรกพลาดไม่ได้กับหอไอเฟล หอคอยโครงสร้างเหล็กที่สูงที่สุดในกรุงปารีส เป็นสัญลักษณ์และสิ่งปลูกสร้างที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของฝรั่งเศส พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ พิพิธภัณฑ์ทางศิลปะที่มีชื่อเสียงเก่าแก่ และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ปัจจุบันเป็นสถานที่ที่จัดแสดงและเก็บรักษาผลงานทางศิลปะที่ทรงคุณค่ามากมาย ปิดท้ายด้วยชองเซลิเซ่ ถนนที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก ซึ่งรวมสถาปัตยกรรม ร้านค้า แหล่งช้อปปิ้ง และสินค้าแบรนด์เนม โดยถนนสายนี้จะไปจรดที่ประตูชัยฝรั่งเศส และจากจุดสูงสุดคุณจะเห็นถนนรวม 12 สายที่ทอดยาวมุ่งสู่ประตูชัยแห่งนี้ ซึ่งสวยงามเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ปารีสจึงเป็นอีกหนึ่งเมืองที่จะทำให้คุณประทับใจกับการท่องเที่ยวไม่รู้ลืม และการบินไทยมีเส้นทางบินตรงถึงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ราคาไปกลับต่อท่าน เริ่มต้นที่ 18,945 บาท ราคานี้ไม่รวมภาษีและค่าธรรมเนียมทุกประเภท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thaiairways.com